พี่เก๋ค่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้เริ่มกลับมาดูแลแบบน้องหมาหรือว่าทำงานกับสัตว์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง
เออ
ก็จริงๆแล้ว The Voice ก็ไม่เคยหยุดเลยนะคะตั้งแต่เขามีวิกฤตอะไรก็ตามเราก็ The Voice ก็คือทำงานมาทุกๆวันไม่ได้หยุดเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบว่ากลับมาหมายถึงว่าตัวเองนะคะมาเยี่ยมเคสได้มากขึ้นมากกว่าค่ะ
เออที่ผ่านมาเป็นไงพี่เก๋กับแบบโควิดเราได้ออกไปแบบช่วยเหลือเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมอยู่
ก็ยังช่วยเหลือทุกๆวัน คือจะบอกว่าเราก็จะมีหน่วยเฉพาะที่อะนะคะอย่างเช่นแต่ก่อนเราจะมีการลงทำหมันวัคซีนในพื้นที่อะไรเงี้ยช่วงโควิดก็คือไม่มีเลยคือถ้าเกิดใครมีเหตุฉุกเฉินช่วยเหลือเราก็จะติดต่อคลินิกใกล้ๆนะในจุดเกิดเหตุแล้วก็ต้องทยอยทำคือถ้าพูดถึงปริมาณมากๆเวลาทำหมันทำวัคซีนเนี่ยมันอาจจะได้น้อยลงเพราะเราไม่สามารถไปเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ได้แต่ว่าเราก็จะมีคลินิกตามท้องที่ตามส่วนต่างๆที่เราติดต่อไว้
เออ เออมี
ทำงานยากเหมือนกันแต่ว่าก็มีพอมันมีวิกฤตแบบนี้ก็จะเห็นคนไทยมีน้ำใจมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ก่อนเนี่ยบางทีเราเจอสุนัขข้างทางตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะให้คนอุ้มขึ้นรถมาไปช่วยเราอะไรเงี้ยเหมือนกับไปส่งหมอก่อนแทนเราได้ไหมแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีคนไทยใจดีมีน้ำใจออกมาช่วยกันเยอะมากๆค่ะ
เออยังมีเคสแบบให้ช่วยพี่เก๋แบบเยอะอยู่ไหมครับเยอะตลอด
มีตลอดมีตลอดค่ะไม่เคยมีวันหยุดเลย
เออ อืม
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วกับโควิดกับน้องน้องสัตว์ทั้งหลายอย่างเงี้ยมันอันตรายแค่ไหนอะคะพี่
น้อง มาไหม
จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาแค่คิดว่ามันมีอาจจะมีเรียกว่าเชื้อโรคปนเปื้อนนะคะบนขนของเขาไปอย่างเช่นเป็นแมวหรือเป็นสุนัขแต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีเคสไหนนะคะที่แบบโควิดเนี่ยจากสัตว์
เออที่จะออกไป
ไปสู่คนยังไม่มีหรือว่าคนไปสู่สัตว์ก็ยังไม่มีนะคะค่ะ
ก็เลยยังไม่น่าเป็นห่วง
อืม
ยังไม่มีนะเป็นห่วงคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตอนนั้นที่แบบมีข่าวช่วงที่แบบพีคมากๆเนี่ยก็คือสมมุติถ้าเกิด
มี อืม
เจ้าของสัตว์เนี่ยเป็นโควิดอะนะคะคือคนที่จะไปช่วยรับต่อญาติพี่น้องเนี่ยก็แค่เอาสุนัขหรือแมวเนี่ยไปอาบน้ำทำความสะอาดเป่าขนได้ปกติเชื้อโรคที่ติดตามตัวตามขนก็จะหายไปมันเป็นเรื่องแบบภายนอกเฉยๆ
มันไม่จริงใช่ไหมครับที่บอกว่า
มันไม่จริง
มีบ้านบางบ้านที่บอกว่ามีหมาหรือแมวเป็นโควิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโควิดเออ
คือในประเทศไทยเท่าที่เกทราบนะคะยังไม่ได้มีเคสที่ชัดเจนนะคะต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีที่แบบเป็นน้องแมวติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับคนกับประเทศไทยยังไม่มีค่ะ
อื
ซึ่งในเพจเราก็ค่อนข้างบอกเรื่องนี้กับบอก
ม
เราบอกวิธีการค่ะเราบอกวิธีการป้องกันว่าสมมุติถ้าเกิดสงสัยว่าเราจะเป็นโควิดต้องทำยังไงบ้างติดต่อหน่วยงานไหนอย่างช่วงนี้เนี่ยเราก็ทำงานกับหลายๆเพจอะนะคะก็แบบจะมีจิตอาสาหรือกู้ภัยได้ลงพื้นที่ไปช่วยสุนัขและแมวออกมาหาบ้านพักพิงหรือว่าชั่วคราวหรือฝากเลี้ยงระหว่างที่แบบ ทั้งครอบครัวติดกันหมดแล้วไม่มีใครดูแลสัตว์เลี้ยงเงี้ยเราก็จะมีหน่วยงานที่แบบเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย ใส่ชุด PPE ลงพื้นที่ไปเลยรับตัวขึ้นมาเอามาทำความสะอาดหรือฝากเอาไว้แต่ว่าน้อยมากเลยค่ะต้องถือว่าน้อยมากถือว่าโชคดีมากที่แบบทุกคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงก็ใจดีน่ารักอะนะคะก็ไม่ทิ้งสัตว์เหมือนกันค่ะ
อืม เออ
เคสน้องหมามีเคสไหนที่ตอนนี้แบบเป็นห่วงหรือต้องการการช่วยเหลือการ
ต้องแล้ว
support อีกบ้างไหมคะพี่
ก็จริงๆจะบอกว่า The Voice ของเราเนี่ยต้องการการ support ทุกวันอะนะคะเพราะว่าเรามีเท่าไรเราก็ไปช่วยเหลือชีวิตสัตว์ทุกๆชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเอาที่หนักๆที่สุดเลยเนี่ยเก๋อยากจะให้สุนัขและแมวของเราได้บ้าน
อา
การช่วยเหลือสัตว์ให้รอดพ้นความตายนี่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วสำหรับมูลนิธิ The Voice นะคะเพราะว่าถ้าเรามีกำลังทรัพย์มีแพทย์ที่เก่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราก็สามารถช่วยชีวิตเขาได้
อืม
แต่ว่ารอดชีวิตมาแล้วเนี่ยสิหลังจากนั้นชีวิตที่เหลือเนี่ยจะอยู่ยังไงอันนี้สำคัญ
อยู่ไหน
อืม
กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะถ้าเกิดแบบสามารถเปิดใจมีความพร้อมนะคะไม่รู้สึกเป็นภาระเนี่ยนะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนมาอุปการะเพราะตอนนี้เรามีน้องหมาน้องแมวเนี่ยหาบ้านอยู่เยอะมากๆเลยที่ต้องการบ้านหลังสุดท้ายในชีวิตค่ะ
อืม อ
จำนืวนเยอะไหมครับ
ม
เยอะขนาดไหน
ก็ถ้าเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะคือการช่วยเหลือสัตว์เนี่ย100เคสคือ100%จะมีคนอุปการะแค่5%เท่านั้นเองน้อยมากๆค่ะ
อ๋อ อีก 95 ที่
อีก 95ต้องจัดการหรือต้องทำอะไรยังไงพี่เก๋
ก็ต้องก็จะเป็นสัตว์ตกค้างอยู่ใน shelter ที่เราต้องไปฝากเอาไว้หรือตามโรงพยาบาลหรือตามบ้านพักพิง
อ๋อ
เออ
ซึ่งการมีเจ้าของมันก็ย่อมดีที่สุดอะนะคะ
อืม
มีวิธีดูวันเกิดพี่เก๋บ้าง เป็นไงบ้างคะเก็บความพิเศษของไปด้วย
อ๋อวันเกิด ไปวันเกิดแล้วค่ะ
จริงๆแล้วปีเนี้ย ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆตั้งใจทำให้พร้อมมากกว่าเพราะว่าพร้อมก็แบบขึ้นเลข4
อืม
Welcome on board ของเขาปีแรก
เออ
ค่ะแต่ว่าของเก๋ก็จะแบบเป็นแบบทำครบรอบกันไปแล้วค่ะก็อยู่กันในครอบครัวความเดิมจริงๆจะเลี้ยงกันกับถือว่าเป็นเลข4ใหญ่ก็นึกว่าจะเลี้ยงกันในครอบครัวซึ่งมีเพื่อนสนิทมาด้วยแต่เผอิญเนี่ยเรามีแบบหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเราไม่สบายเราก็เลยต้องยกเลิกไป
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็เลยเลี้ยงกันเองในครอบครัวเล็กๆจริงๆค่ะ
เออ
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ๋อนี่ของวันเกิดคุณแม่
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะก็คือปีนี้ท่านครบรอบ6รอบนะคะ76ปีเราพี่น้องก็เลยอยากจัดให้แบบยิ่งใหญ่แบบว่าแบบยิ่งใหญ่ในที่นี้หมายความว่าพยายามทำทุกอย่างที่คุณแม่ชอบปกติเนี่ยคุณแม่เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องน้ำตาลเรื่องเบาหวาน
อืม
เราก็ตามใจคุณแม่เต็มที่เลยนะคะ1วันเต็มๆแล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนรักพี่น้องมากก็ไปชวนแบบญาติพี่น้องซึ่งหลายๆคนก็มีความกลัวโควิดนะคะไม่เคยออกจากบ้านไม่กล้าไปไหนเลยอะไรเงี้ยก็ตรวจ ATK ไปรับไปส่งแบบมาดูแลแล้วก็มาเซอร์ไพรส์คุณแม่
เออ
ก็แบบรู้อยู่แล้วคุณพ่อรู้แล้วว่าคุณแม่เก๋เป็นคนรักพี่น้องมากแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณแม่จะแบบ ถึงขั้นเจอแล้วร้องไห้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกเราแบบก็ดีใจอะค่ะที่แบบท่านมีความสุข
อืม เอออย่างของขวัญ
ระหว่างนั้นคือไม่ได้เจอ
คือคุณแม่เนี่ยไม่ได้เจอพี่น้องมาก็ปีกว่าแล้วค่ะคือแบบพอผู้สูงอายุนะคะก็กังวลใจเพราะทุกคนก็อายุแบบ70อัปหมดเลยก็แบบไม่ได้มาเจอกันพอเจอเขาก็ดีใจ
อ๋อ เออ
ก็ถือว่าได้เป็นแบบความภูมิใจของลูกสาวนะคะได้ทำให้แม่เขาแบบยิ้มได้ยิ้มทั้งน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องความรักบ้างคะพี่เก๋เป็นยังไงบ้างคะกับความรัก
แล้วพี่พร้อมยังไงคะชีวิตคู่
ก็ <chuckles> ดีมากๆอะค่ะดีมากๆ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุด ของเก๋เลยก็ว่าได้คือแบบ เขาบอกว่าการที่มีคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยมันจะมีกำลังใจมีแรงทำในทุกๆวัน ซึ่งถือว่าเก๋โชคดีตรงนั้นมากๆเลยที่แบบพร้อมเขาเข้าใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
พอแต่งงานกันแล้วก็แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยมันลงตัวไปหมดทุกอย่าง
แล้ววันเกิดมีแบบเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
อืม เซอร์ไพรส์ของอะไรพิเศษได้ไหมพี่เก๋พี่พร้อม
ก็มีเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อ
<chuckles> เขาก็เซอร์ไพรส์มาเยอะแล้วค่ะก็เลยแบบว่าจริงๆให้อะไรก็ดีใจทั้งนั้นนะคะ
เออ เออเออ
กี่ปีแล้วพี่เก๋รวมๆทั้งหมดเลยในช่วงเวลาที่เราได้
ที่แต่งกันมา
ถ้าแต่งงานกัน2ปี
อยู่กับ
2 ปี
แล้วเป็นแฟนกันอะนะคะก็เบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งหมด12ปี
เออ
ปีเนี้ยถ้าเกิดนับที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็คือ12ปีที่รู้จักกันมาค่ะก็เป็นสามีภรรยากัน2ปีค่ะ
เออ อ่ะเออ
หนึ่งแบบจุดสำหรับคู่เราเลยที่มันทำให้แบบเราครองรักมาถึงทุกวันนี้ด้วยแบบมีรอยยิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ยพี่เก๋
เรื่อง
เกี่ยวว่าความเอาใจใส่นะคะจริงๆนะคะคือความรักเนี่ยทุกคู่ก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าความเอาใจใส่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเราต้องไม่มองข้ามอะหรือว่าอะไรก็ได้คือต้องบอกว่ายิ่ง
อืม
อย่าอะไรก็ได้ยิ่งใกล้ยิ่งสนิทยิ่งใกล้ชิดยิ่งต้องเกรงใจนะคะคือแบบเราจะเห็นเขาเป็นคนสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยไม่ได้แล้วมันต้องแบบให้เขาเป็นเหมือนกับคนข้างๆเราเสมอ
อา
มันคือความใส่ใจอะค่ะหรือว่าอันนี้สำคัญมากก็ทุกเทศกาลเราก็ยังคงแบบมีแบบเฉลิมฉลองจะเล็กจะใหญ่ก็ยังคงทำอะนะคะยังแบบ
อืม
บอกรักกันบ่อยๆขอบคุณกันบ่อยๆนะคะแล้วก็เราพูดกันตั้งแต่ตอนเราแต่งงานในโบสถ์แล้วว่าเราจะแบบสวัสดีกันตอนเช้าแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ก่อนนอนทุกวัน
อ๋อ
ซึ่งตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เราก็ทำกันมาทุกวันจริงๆเลย
ความโรแมนติกคงเส้นคงวาเสมอ
ครับเออ
มากเลย
ความหวาน
มากแบบว่าเล่าเดี๋ยวพี่ๆจะอ้วก <laughs> กลัวอาเจียนกันไม่ไหว
<laughs>
เออ
ตา
เขาเป็นคนน่ารักมากค่ะเป็นคนสวีทมากเล็กๆน้อยๆเขาก็ใส่ใจอะทุกเรื่อง
ลุกผ่าวตาร้อน
แล้ว
ค่ะ
เออ
คุณสามียังทำงานหนักๆอยู่ไหมครับ
โอ๊ยก็จะบอกว่า work from home ทำให้เขาทำงานหนักกว่าเดิมนะคะ
อืม
ปกติเนี่ยเข้าออฟฟิศเนี่ยก็จะแบบ9โมงเช้าเลิก5โมงเย็นนี่
อืม
work from home เนี่ยพร้อมแบบบางที meeting แรกเนี่ยเริ่มแต่แบบ8 โมงเช้า7โมงก็ต้อง
พร้อมทำเลย
อ๋อ
ตื่นมาเตรียมตัวทำ presentation แล้วเพราะว่ายิ่งเขาเป็นหัวหน้าคนนะคะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกน้องเขาจะบอกเขาบอกว่าเขาต้อง
อืม
set example ให้ทุกคน คือไปก่อน
อืม
เริ่มก่อนกลับทีหลังเริ่มทีหลังเป็นอย่างนี้ประจำ
เป็นห่วงสุขภาพหรืออะไรเขาไหมพี่เก๋ว่าเออทำงานหนักไปเราไม่บอกให้แบบ
ก็จริงๆก็พออยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเขาก็เป็นคนชอบทานพวกของทอด
เบาๆอ๋อ
แล้วเราก็แบบสายคลีนช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมา2ปีเนี่ยแบบเห็นว่าสายคลีนจ๋าๆเลยก็รู้สึกว่าเออเขาก็ทานของทอดเยอะจังก็เป็นห่วงเขาแบบ อนาคตอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นอะไรแบบไขมันอุดตันอะไรก็จะบอกเขาแต่เขาก็ออกกำลังกายเยอะแต่เราก็ห่วงไว้ก่อนว่าเอออย่ากินของทอดมากเลยนะสงสารลำไส้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวท้องไส้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม เออ
พี่เก๋ก็คือแทนน้องอ่ะก็คือเป็นนกก็คือเป็นน้อง
คือยังไงครับพี่เก๋มี
เป็นน้องหมาไปเลยค่ะเราก็มี
หมาไปละ
คือ
ลูกเป็นสี่ขานะคะ
เออคือไม่มีความคิดว่าอยากจะมีอะไรเหมือนเดิมเลยพี่เก๋หรือยังไงครับหรือ
เออ
ก็คือตั้งแต่แรกแล้วเลยตั้งแต่ตอนที่เราแต่งงานกันแล้วเลยว่าเราก็แต่งงานกันช้าด้วยส่วนหนึ่งเพราะเราก็ไม่ได้คิดจะแบบรีบมีทายาทด้วยนะคะแล้วก็เราก็มีหลานที่เรารักเป็นแบบรายล้อมแบบไม่ขาดแล้วอะค่ะ
ว่าเราเห็น เออ อ๋อ
พี่เกดแล้วทางฝั่งคุณย่าเขาไม่ได้อยากแบบไอ้นี่
อืม
ทุกคนน่ารักมากคุณพ่อคุณแม่เข้าใจตั้งแต่แรกอะนะคะก็ทั้งสองครอบครัวโอเคมากๆ
อืม